Fighter here, fighting out of the blue corner. She is 31 years of age, stands 160 centimeters tall, with a professional fight record of 49 fights, 32 wins, and 1 draw. Please put your hands together for Cindy Silvestre from France.
โอ้คนนี้นี่ยังเก๋าครับ ประสบการณ์สูงมากครับสาววัย31ปีจากฝรั่งเศสครับ จากปารีสครับ160เซนติเมตร31ปีแล้วครับ วันนี้ชกในพิกัดน้ำหนัก
นักชกจากประเทศฝรั่งเศสครับนี่คือซินดี้ซิลเวสเตอร์
118 ปอนด์ครับ
ส่วนนักชกมุมแดงครับอายุ 27 ปีจากอุตรดิตถ์ประเทศไทย สูง 156 เซนติเมตรชกมาแล้ว 35 ไฟต์ชนะ 22 ขอเสียงปรบมือต้อนรับนางองค์เลียงประเสริฐ from Thailand.
นักชกสาวครับฉายาปากไม่แดงไม่มีแรงต่อยครับ สาวจากเมืองลับแลอุตรดิตถ์นางหงเลี้ยงประเสริฐ
นางหงเลี้ยงประเสริฐ fighting out of อุตรดิตถ์
มีอาวุธศอกนี่ถือว่าอันตรายครับ
นี่ครับ27กับ31ปีต่างกันอยู่4ปีครับ156กับ160ต่างกัน4เซนติเมตรครับ ประสบการณ์เนี่ยไม่ต่างกันมากครับ แต่ซินดี้เนี่ยเป็นประเภทขาลุยครับส่วนนางหงนี่จังหวะฝีมือครับ วันนี้ก็ปากแดงเช่นเดิมครับ
ซินดี้นี่ก็ประเภท เดินเข้าหาครับ เอกลักษณ์ของเธออย่างก็คือผมนะครับสีผมเนี่ยจะออกสีม่วงม่วง ชมพูชมพูครับ
<laughs> เสียหลักไปหน่อยครับ
เขินครับ แข้งขวาดีครับ แม่วันนี้มาแปลกครับนางหงไม่ถอยเยอะครับ ปักหลักยืนสู้กับซินดี้ วนออกแค่ข้างนะครับ ไปล่างครับซินดี้ โอ้แข้งซ้ายไอดีครับ
จิ้มขวาแล้วก็รัดตีก่อนเลยครับซินดี้นางหงรัดล่างครับ ทำอะไรไม่ถนัดนะครับตีก็ตีไม่มีน้ำหนักครับซินดี้ ถีบไม่ถึงอีกหวดซ้ายสวยครับนางหง จิ้มลำตัว โอ้แข้งก็ใช้ได้ครับวันนี้โอ้จังหวะนี้ดีเลยครับซินดี้รัดในตี แต่ตีไปบริเวณเหน็บสี่ข้างนะครับ มันก็ไม่ได้สร้างความ เจ็บปวดให้กับนางหงเท่าไหร่นะครับ ใส่หมวกกันน็อกเดินเข้าหาครับโอ้โดนหมัดนางหง
อ้าวโดนซ้ายครับร่วง อุ้ย
โอ้ยโชคดีครับกรรมการไม่นับครับโอ้ยิ้มเขินเลยครับนางหง
โอ้เมื่อสักครู่นี้โดนจริงนะครับ แหมลุยแหลกแล้วครับซินดี้ครับลุยแหลกแล้วครับพอเห็นว่านางหงโดนแล้วมีอาการ
โอ้กำลังใจมาเลยครับซินดี้เด้งตีโอ้จังหวะนี้ตีเจ็บครับ โอ้ต้องตั้งกำแพงขวางครับนางหง โอ้ประมาทครับเผลอไปหน่อยครับ
ไปล้อเล่นไม่ได้นะครับกับซินดี้ซิลเวสเตรครับอันตราย
เนี่ยครับพอเตะขวาแล้วซ้ายตกเจอหมัดซ้ายซินดี้เลยครับ
โอ้โหแข้งขวาดีครับตามด้วยซ้าย
ซินดี้ใส่หมวกกันน็อก หวดขวาดีครับนางหง ซินดี้เด้งรัดปลายหน้าโอ้โหตี
นางหงเอียงข้างให้นะครับก็เลยไม่ถนัดเท่าไหร่
เลยทำให้เป้ามันเล็กลงครับ
อ้าวมียัดขวาครับ โอ้ท้องแกเปิดโล่งจริงๆครับซินดี้ครับแกใส่หมวกกันน็อก หมดยกแรกครับ
โอ้โห เกือบไปครับนางหง เผลอไปนิดครับ
เรียกว่ามีเสียวนิดๆเลยครับ ไปดูไฮไลท์ครับยกแรก
นี่ครับจังหวะเตะขวาแล้วก็กาดตกอะครับ เห็นบ่อยๆครับ โอ้โหเนี่ยครับกาดตกครับ โดนซ้ายของซินดี้เข้าไปเต็มๆเลยครับ ดีว่าลุกขึ้นมาเร็วครับ อ่ะยกที่สองว่ากันต่อครับ หวดแข้งซ้ายไปนางหงซินดี้เดินลุยแล้วครับ
ดักเข่าดีครับ โอ้แต่รัดทีนี้รัดแน่นจริงๆครับซินดี้ เข้าไม่เข้านี้ไปว่าเอาอีกทีหนึ่ง การกอดการรัดนี่มันทำให้คู่ต่อสู้นี่บางทีมันอ่อนระโหยโรยแรงลงไปแล้วครับเพราะว่าต้องดิ้นให้หลุด
จับนางหงบ้างครับอ่ะเป็นที่ของนางหงรัดบ้างครับ โอ้แต่ซินดี้นี่แกตีแหลกเลยครับตีไซด์โค้งตีอ้อมตีตรงตีทะแยงครับ
คือไม่ต้องตั้งหลักไม่ต้องแต่งตัวอะไรมากครับ จับได้นี่นางออก เรียกว่าจากทุกซอกทุกมุมเลยครับ
อ่ะ ว่ากันต่อครับนางหง หวดขวาเจอหมัดขวาสวนอีกครับ
เนี่ยโดนแล้วก็โอ้โหเซซัดๆเลยครับนางหง
โอ้ต้องตั้งกำแพงขวางอยู่ไหมเอ้าโอ
อ้าวไป
้
แหม
ยแม่
ไปอยู่หน้าอาจารย์บุญเลิศนะครับ
<laughs>
เอาช่วยดันเข้ามาครับ
อ่ะ เกือบไปครับ
โอ้โหประเภทปล้ำสู้ฟัดจริงๆครับซินดี้ครับ
อ่ะแข่งขันเนี่ยครับ พอเตะเขาแล้วก็หน้าเปิดกาดตกอะครับโดนหมัดตลอดครับนางหง
โอ้ต้องแก้จุดนี้ด่วนเลยครับโอ้แข้งขวาดีครับมัดในแล้วครับซินดี้ตี เนี่ยรัดได้เวียงมาตี เวียงมาหามุมโอ้โห้
โอ้เอาโอ ยเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาครับ กลายเป็นซินดี้ไปอยู่ข้างล่างซะอย่างนั้นนะครับ อารมณ์ยังดีอยู่ครับนางหงยังต่อยไปยิ้มไปครับ
วันนี้ยังไม่ได้โชว์ศอกกันเป็น signature หรือว่าจุดเด่นของเธอนะครับ รัดมาตี
โอ้ดูซินดี้แก เอาคางถูด้วยครับแม่ อ่ะโอ้จิ้มหมัดขวาสวยครับซินดี้
ถีบซ้ายยันถีบขวายันไว้ครับ
อ่ะนางหง เตะขวาซ้ายหลุดครับซินดี้เจอซ้ายเบาๆของนางหงโอ้โดนอีกแล้วครับ
เอา
โอ้แก้ไม่ตรงจริงครับนางหง อ่ะรัดวงในครับซินดี้ชิงตีก่อนอีก นางหงก็ตีสู้ครับ
ดูการรัดของซินดี้นะครับรัดไปสามเหลี่ยมเลยครับ เอามาขัดกันนี่โอ้โหบางทีนี่หายใจไม่ออก หมัดขวาไม่ถึงครับซินดี้ฮุกซ้าย โอ้ซ้ายลอดกาดอีกแล้วเข้ามารัดตี เอาหลังของตีสู้ครับมียัดไส้
โอ้แล้วก็คาไว้ครับดูครับดูครับ โอ้ใช้พลังเยอะนะครับแบบนี้ครับ โอ้มุมเหลียบมองนาฬิกาครับซินดี้โอ้หมดยกซะก่อนครับ
ใช้แรงเยอะจริงๆครับ
อ่ะสองยกผ่านไปครับ อ๋อปากยังแดงอยู่ครับนางหง ดูภาพช้าครับ เนี่ยครับจังหวะเตะแล้วหน้าเปิดครับ
และซินดี้ก็ฉวยโอกาสได้เร็วซะด้วยครับ
จังหวะประชิดโอ้โหจังหวะนี้หมัดขวาสวยครับนางหง แหมแอบลักอัปคัตดีครับอ่ะดูต่อยกที่3ยกตัดสินครับ ใครจะเข้าป้ายครับมาลุ้นกันครับ โอ้เดินเข้าใส่เลยซินดี้ อ่ะ หวดแข้งขวารับครับนางหง รัดในอีกแล้วครับซินดี้ชิงตีก่อนครับ โอ้นางหงตีแล้วก็คาไว้ครับ
คู่นี้วัดกันที่วงในจริงๆครับ ถ้าในใครแน่นในใครดีนี่ก็มีชัยไปกว่าครึ่ง วงนอกนี่แน่นอนครับเป็นของนางหงส์นะครับแต่ท่านในนี่โอ้โหซินดี้นี่แกก็ตีแหลกเหมือนกัน
โอ้ จังหวะสกูเตะไปโดนไปกระจับครับมวยหญิงก็มีกระจับเลยครับ โอ้ยสายลำตัวสวยครับนางหงซินดี้ก็นี่ครับมาอีกเรียบหน้าเปิดอีกแล้วครับ
เอา เกี่ยวไว้โอ้ยแข้งขวาของซินดี้ครับ
เจอแข้งซ้ายนางหงสวนครับ
โอ้โหดูแล้วคู่ขี้สูสีครับ
เสียจังหวะไปหน่อยครับ ซ้ายอีกดีครับโอ้แข้งดีสองแข้งนี้ครับ โอ้จิ้มซ้ายสวยครับนางหง แม่มาออกมาเป็นมวยจังหวะฝีมืออีกแล้วครับ รัด พอรัดปุ๊บนี่ซินดี้แกชิงตีก่อนเลยครับ
โอ้แต่นางหงแรงยังดีครับดันซินดี้ไปติดเชือก เข้ามาโอ้แข้งซ้ายดีครับแม่แข้งซ้ายซินดี้ก็มา ฮุกซ้าย
โอ้ดูซินดี้แกตั้งใส่หมวกกันน็อกสูงแล้วเดินเข้ามาเลยครับ โอ้จิ้มซ้ายสวยครับซินดี้
ก็เป็นสัญญาณนะครับว่าท้าชนเลยครับซินดี้ยกการ์ดสูงๆมางัดศอก ตี โอ้ก็มาเน้นวงในโดยเฉพาะเลยครับวันนี้ซินดี้
โอ้ทีมงานตะโกนบอกอีก1 นาทีครับ 1 minute ครับให้ซินดี้เดินให้สุดครับ
แข้งขวาครับยังติด
หลุดไปครับขวาของซินดี้เจอซ้ายนางหงเข้าไป โอ้จังหวะนี้สวยครับนางหง นี่ครับตีเข่าซ้ายแล้วก็คาไว้ครับ
เนี่ยช็อตนิดช็อตหน่อยนี่นางหงนี่ทำได้ดีนะครับฉวยจังหวะได้ดี
ครับอีกไม่ถึง30 วินาทีแล้วครับซินดี้ขยโยเข้าไป โอ้ยังหลุดหมดเลยครับนางหงรัดได้ โอ้เนี่ยครับ ตีแล้วคาไว้ครับ โอ้ใกล้เคียงมากครับคู่นี้ ชอบแบบไหนครับคนหนึ่งขยันครับ อีกคนหนึ่งตั้งรับดักจังหวะแบบนี้ครับ
โอ้โห มองไม่ออกจริงๆครับคู่นี้ อาวุธค่อนข้างสูสีใกล้เคียงกันครับนี่ครับกอดคอกันเลยครับเดินรอบเวที
ภาพช้าครับนี่ครับแข้งแล้วก็ตามด้วยหมัดของนางหงครับมาเป็นไม้คู่ครับ จิ้มซ้ายสวยครับจังหวะนี้ ขณะที่ซินดี้ก็มีแข้งโต้ตลอดนะครับ
ทีต่อทีคำต่อคำเลยครับคู่นี้ ไม่มีประเภทตอนตือฝ่ายเดียว ตักจังหวะแทงซ้ายลูกนี้ดีครับมียกหลอกทีนึงครับแล้วก็แทงเข่าซ้าย
Our winner, all three of the judges scored this fight 29-28 for our winner from the blue.
โอ้แล้วก็เป็นสาวฝรั่งเศสครับซินดี้ซิลเวสเตรครับเฉือนเอาชนะไปครับโอ้สนุกสูสีครับคู่นี้